สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่ฉิมอีกครั้งนะคะ ที่ช่องฉิมมี่สตูดิโอครั้งนี้พี่ฉิมมารีวิวซีรีส์ที่เป็นกระแสมาแรงมากในตอนนี้ ออกอากาศแค่ไม่กี่ตอนเนี่ย ก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากกับซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง Under the Queen Umbrella ใต้ร่มราชินี ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวการแข่งแย่งชิงราชบัลลังก์ในวังหลวง องค์ราชินีอิมวารยอง เธอต้องเผชิญปัญหาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระพันปีที่คอยจับผิดว่าลูกๆของเธอเนี่ยไม่มีใครเหมาะสมกับการครองบัลลังก์เลย แถมยังมีเหล่าพระสนมที่พร้อมจะแย่งชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทให้กับองค์ชายของตนตลอดเวลา เมื่อตำแหน่งองค์รัชทายาทกำลังจะถูกช่วงชิง เพราะว่าเขาป่วยเป็นโรคที่รักษาได้ยากทำให้องค์ราชินีและลูกๆเนี่ยต้องตกอยู่ในอันตราย เธอจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องตำแหน่งขององค์รัชทายาทพร้อมกับปกป้องลูกๆของเธอ องค์ชายอีกทั้ง 4 จากอันตรายที่จะเกิดขึ้นภายในวังหลวงเธอจะต้องเผชิญปัญหาอะไร และเธอจะต้องทำอย่างไร ต้องไปติดตามชมกันในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทุกคน บอกได้เลยนะคะว่าตั้งแต่เห็น trailer เนี่ย ก็เตรียมตัวเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ได้นักแสดงเจ้าบทบาทอย่างคุณคิมฮเยซู มารับบทเป็นองค์ราชินี เธอเนี่ยเป็นนักแสดงที่บอกได้เลยว่าเชื่อฝีมืออย่างมาก ถ้าเข้า Netflix เมื่อไหร่เนี่ย เรียกว่าได้เวลากลับเข้าวังหลวงแล้วอย่างแน่นอน ตอนแรกเนี่ยพี่ฉิมก็แอบนึกภาพไม่ออกว่านักแสดงหญิงที่มีความ charisma เท่แล้วก็สายบู๊อย่างคุณคิมฮเยซูเนี่ยจะมาแสดงเป็นบทบาทราชินีแบบไหนกัน แต่พอได้ดูเท่านั้นแหละ โอ้โห เป็นการฉีกภาพองค์ราชินีที่เดินก้าวช้าๆ เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลย กลายมาเป็นราชินีแชมป์วิ่ง เพราะว่าต้องวิ่ง4คูณ100รอบวัง เพื่อไปให้ทันแก้ปัญหา วังเนี่ยก็กว้างเหลือเกิน ไม่รู้จะจัดรูทวิ่งยังไง แต่บอกได้เลยว่าบทบาทเนี้ยเป็นราชินีที่มีพลังสะกดเรามาก ทำให้เราอินหนักมาก แม้จะเพิ่งเริ่มไปได้แค่ 4 ตอนนะคะทุกคน สนุกมากลุ้นทุกตอน ราชินีเนี่ยเธอต้องเผชิญปัญหาและอุปสรรคมากมาย จากพระพันปีไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ เจอหน้ากันเนี่ยก็ต้องเชื่อดเฉือนกันแบบนิ่มๆด้วยคำพูด แล้วเบื้องหลังเนี่ยก็ต้องคอยมาวิ่งแก้เกมกันไม่หยุดสู้กับพระพันปียังไม่พออีก ยังมีเหล่าพระสนมที่คอยแก่งแย่งผลักดันให้ลูกชายของตนเนี่ยขึ้นเสียบตำแหน่งองค์รัชทายาททำให้เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมาย แล้วเธอเนี่ยต้องกลายมาเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งและเข้มแข็ง เพื่อที่จะได้คอยปกป้องและดูแลลูกๆของเธอได้ค่ะทุกคน ส่วนลูกๆของเธอเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ยดูแล้วก็งงเหมือนกันว่าใครลูกใคร แต่พอดูไปแล้วเนี่ยจะเริ่มเห็น character ชัดขึ้น เพราะว่าแต่ละองค์ชายเนี่ยมีบุคลิกเฉพาะ มีเรื่องราวของตน พวกเขาเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่น มีความแสบ มีความซน ที่กลายมาเป็นสีสันของเรื่อง แม่เนี่ยต้องคอยจัดการปัญหา ต้องตีบ้าง ต้องดุบ้าง ในเรื่องเนี่ยก็จะเห็นว่าแม่เนี่ยทำเพื่อปกป้องลูกๆทั้งนั้น มีบางเวลาเนี่ยเธอจะต้องแก้ปัญหา อาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกับลูก มีผิดใจบ้าง แต่เธอเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นแม่ที่พร้อมจะเข้าใจลูกๆของเธอ ในเรื่องเนี่ยก็เลยยังมีการสื่อสารถึงความรักความเข้าใจระหว่างแม่กับลูก ทำให้เราเนี่ยซาบซึ้งกินใจแล้วก็แอบน้ำตาซึมกันได้เลย สำหรับเรื่องนี้นะคะ ตัวละครในเรื่องมีเยอะมาก พระสนมมีหลายคนมาก แต่ในที่นี้จะขอพูดถึงตัวละครหลักๆของเรื่องที่คิดว่ามีบทบาทหรืออาจจะเป็นตัวแปรของเรื่องในอนาคตนะคะ ขอเริ่มจากทีมราชินีและลูกๆ ตัวละครแรกนะคะ องค์ราชินีอิมวารยอง รับบทโดยคิมฮเยซู เธอเป็นราชินีผู้แกร่งและเข้มแข็ง แต่ลึกๆเนี่ยเธอมีเรื่องราวให้คิดมากมาย และก็เต็มไปด้วยความอ่อนไหว มีบางเวลาเนี่ยเธอแอบไปร้องไห้คนเดียว ซึ่งเราเนี่ยก็สงสารเธอมาก อยู่ๆองค์รัชทายาทลูกของเธอป่วยหนัก ต้องหาวิธีรักษา แถมยังต้องคอยมาแก้ปัญหาลูกๆ คอยเคี่ยวเข็นองค์ชายอีกทั้ง4ให้เหมาะสมเพื่อที่จะครองบัลลังก์ เธอเนี่ยแบกรับเรื่องราวทุกอย่าง ต้องจัดการเรื่องในวังมากมาย และยังต้องมาปกป้องลูกๆของเธอให้พ้นจากอันตรายต่างๆ คุณคิมฮเยซูถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมาได้อย่างดีมาก การเผชิญหน้าระหว่างราชินีกับพระพันปีเนี่ยดูมีพลังมากๆ อีกทั้งในบทบาทของความเป็นแม่เนี่ยก็ทำให้เราเชื่ออย่างสุดใจว่านั่นคือความรักของแม่จริงๆ ถึงจะเป็นบทบาทราชินีที่ไม่เหมือนกับเรื่องอื่นที่ราชินีมักจะต้องเรียบร้อยสุภาพ แต่บอกได้เลยว่าเป็นบทบาทที่ ชื่นชมมาก แล้วก็หลงรักใน character ราชินีแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะเป็นองค์รัชทายาทรับบทโดยแบอินฮยอก เป็นองค์รัชทายาทที่มีความเพียบพร้อมในการสืบทอดราชบัลลังก์ แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะป่วยหนัก แต่ก็อยากทำหน้าที่อย่างสุดกำลัง ส่วนหนึ่งก็เพื่อปกป้องแม่และน้อง ถัดมานะคะเป็นองค์ชายสองนามรับบทโดยมุนซังมิน องค์ชายคนรองที่เรียกได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามกับองค์รัชทายาท เพราะว่าเป็นองค์ชายที่ใจร้อน ลุย แต่ว่ามีความฉลาดแล้วก็มีไหวพริบ แอบหัวรั้นนิดๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเติบโตมานอกวัง ไม่มีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร ทำไมเขาถึงเป็นลูกชายที่ต้องถูกเลี้ยงดูนอกวัง ไม่เหมือนพี่น้องคนอื่น แต่เขาก็รักพี่รักน้องของเขามาก และยอมรับและเชื่อว่านั่นเป็นความรักความปรารถนาดีของแม่ เขาเนี่ยอยู่ๆก็กลายมาเป็นตัวเต็งในการสอบคัดเลือกสหายร่วมศึกษาของรัชทายาท เป็นม้ามืดแล้วก็ยังมีทัศนคติที่เหมาะสมกับเป็นกษัตริย์ จึงเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นที่พึ่งสำคัญขององค์ราชินี และตอนนี้เขาก็เริ่มลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องแม่และพี่น้องของเขาค่ะทุกคน ถัดมานะคะเป็นองค์ชายมูฮัน รับบทโดยยุนซังยอน องค์ชายคนที่ 3 เขาเป็นองค์ชายที่ดูมีความซุกซน ดูมีความทะเลนช่างพูดช่างจา อยู่ในช่วงวัยรุ่นที่อยากลองมีรักสำหรับองค์ชายเนี้ยเปิดฉากมาตอนแรกก็ทำให้แม่ปวดหัวเลย เพราะว่าต้องไปตามถึงหอคณิกา บทบาทขององค์ชายเนี้ยก็เป็นเหมือนเด็กหนุ่มวัยรุ่นหน้าตาดีอัธยาศัยดีคารมคมคาย ถัดมานะคะเป็นองค์ชายคเยซอง รับบทโดยยูซอนโฮ องค์ชายคนที่ 4 เป็นคนนิ่งๆ สุภาพเรียบร้อย ดูเก่งและเป็นความหวังรองจากองค์รัชทายาท แต่กลับมีความลับที่เป็นเรื่องใหญ่มาก และความลับนั้นน่ะก็ทำให้องค์ราชินีเนี่ยถึงต้องเครียดหนักเลย แต่เธอเนี่ยก็สามารถจัดการปัญหาได้ดี และวิธีจัดการปัญหาของเธอเนี่ยก็ทำให้เราซาบซึ้งถึงความเป็นแม่ที่เข้าใจและยอมรับในตัวตนของลูกเธอ ถัดมานะคะเป็นองค์ชายอิวยอง องค์ชายคนที่ 5 เป็นน้องสุดท้อง สนใจในด้านการประดิษฐ์มาก เขาเป็นเด็กหนุ่มขี้สงสัย แล้วก็เป็นหนุ่มน้อยผู้อ่อนโยนค่ะ ต่อมาเป็นฝั่งพระพันปีและสนมนะคะ พระพันปีรับบทโดยคิมแฮซุก เป็นอดีตพระสนมที่สามารถผลักดันลูกชายของตนเนี่ยให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ได้ คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง ถูกวางตัวให้เป็นบทร้าย เป็นแม่ที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อปกป้องบัลลังก์ของลูกชาย ไม่สนว่านั่นน่ะจะทำร้ายหลานของเธอ ถัดมาเป็นกษัตริย์อีโฮ รับบทโดยชเววอนยอง จะเรียกได้ว่าเป็นตัวต้นเหตุของเรื่องได้ไหมคะ เป็นเพราะว่ามีเมียและลูกเยอะมาก ทำให้เกิดเรื่องราวการแย่งชิงราชบัลลังก์ในเรื่องนี้ เขาเนี่ยเป็นลูกชายของพระสนมที่ถูกแม่ผลักดัน จนขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งโชซอนได้ เป็นกษัตริย์ที่เก่งแล้วก็มีความตั้งใจที่จะปกครองบริหารบ้านเมือง คิดว่าเป็นตัวแปรสำคัญ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุด แม้ในเรื่องเนี่ยจะยังเน้นไปที่การแย่งชิงตำแหน่งองค์รัชทายาท แต่กษัตริย์เนี่ย เป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจมากกว่าคนอื่น จึงคิดว่าเป็นตัวแปรสำคัญอย่างแน่นอนในเรื่องนี้ ถัดมาเป็นพระสนมฮวัง รับบทโดยอกจายอนทุกคนน่าจะคุ้นหน้ากันดีจากเรื่อง Big Mouth พระสนมที่พระราชาเนี่ยดูรักมากที่สุด แต่ไม่สามารถขึ้นมาเป็นราชินีได้ เป็นพระสนมที่ดูวางตัวดี แต่เธอเนี่ยซ่อนความแค้นเอาไว้ในใจ และก็คอยหาจังหวะที่จะชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทแบบเงียบๆ ถัดมาเป็นองค์ชายอึยซอง รับบทโดยคังชานฮี เป็นลูกของพระสนมฮวัง ดูเป็นองค์ชายที่ฉลาด แต่มีนิสัยเย่อหยิ่ง เพราะว่าตนเองเนี่ยเกิดก่อนและคิดว่าตนเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งองค์รัชทายาทมากกว่า ทำให้เขาเนี่ยคิดว่าตัวเองอ่ะสูงส่งกว่าคนอื่น ทำให้มีเรื่องมีราวกับองค์ชายซองนำบ่อยๆ ถัดมาเป็นพระสนมแทซูยง รับบทโดยคิมกาอึน เป็นพระสนมที่พูดเสียงแหลมแล้วก็หัวเราะเสียงแหลมมากค่ะทุกคน เธอเป็นพระสนมที่ไม่ได้มาจากการคัดเลือก เพราะไม่ได้มาจากตระกูลที่สูงๆ ทำให้เธอเนี่ยดูแอบมีความทะเยอทะยานเบาๆ แต่ก็มีลูกชายเป็นองค์ชายที่ฉลาดมาก เป็นความหวังเดียวของเธอ เธอจึงพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อผลักดันลูกของเธอให้ขึ้นเป็นองค์รัชทายาท ถัดมานะคะ ตัวละครองค์ชายโบกัมรับบทโดยคิมมินกี เป็นองค์ชายที่มีความฉลาดแล้วก็เรียนเก่งเป็นอันดับหนึ่ง คิดว่าบทบาทองค์ชายนี้เป็นตัวแปรสำคัญในการมาชิงตำแหน่งองค์รัชทายาท สำหรับซีรีส์เรื่อง Under the Queen Umbrella นะคะ เป็นซีรีส์ที่มีเรื่องราวให้เราต้องติดตามลุ้นตลอด มีทั้งเรื่องดราม่าในวัง องค์ราชินีต้องเผชิญปัญหาเรื่องราวมากมายไม่เว้นแต่ละวัน ต้องมาหาวิธีแก้เกมกับพระพันปี แล้วก็มีแต่คนจ้องทำร้ายหวังจะชิงตำแหน่ง นอกจากความดราม่าแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องราวซาบซึ้งกินใจระหว่างความรักของแม่และลูก แม่ที่ทำทุกทางเพื่อปกป้องลูก เมื่อเวลาที่องค์รัชทายาทป่วยเนี่ย แม่ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อหาวิธีรักษาลูก ถึงขนาดต้องนั่งอ่านตำราแพทย์เองเลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกพี่กับน้องเนี่ยดูมีความอบอุ่นและพวกเขาเนี่ยดูรักใคร่กันมาก ทำให้เราเนี่ยแอบเอาใจช่วยแล้วก็ภาวนาว่าอย่าเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นเลย แต่ว่ากลิ่นดราม่าเนี่ยก็เริ่มมาแรงขึ้นเรื่อยๆจ้ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสีสันเล็กๆ ที่ทำให้เราแอบขำแล้วก็คลายเครียดพักหายใจหายคอบ้าง มีมุมของเหล่าองค์ชายเนี่ยที่ดูแสบๆซนๆตามภาษาเด็ก มีหนีออกไปเที่ยวนอกวังบ้าง องค์ชายเนี่ยดูไม่สนใจตำแหน่งอะไรในวังเลย อยากจะมีชีวิตอิสระ แม้แม่จะเข้าใจเนี่ย แต่ในฐานะองค์ชายเนี่ยแม่ก็ต้องคอยกำราบให้อยู่ในกรอบ ยังมีตัวละครเหล่าแม่แม่พระสนมเนี่ยที่แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายมีทั้งฝ่ายคัดเลือกและฝ่ายถวายตัว ต่างก็คอยผลักดันลูกตัวเองสุดฤทธิ์ อย่างในการสอบชิงตำแหน่งพระสหายศึกษาองค์รัชทายาทเนี่ย เหมือนการสอบเอนทานยุคโชซอนเลยค่ะ เหล่าแม่เนี่ยก็หาทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยลูกๆหวังจะให้สอบผ่าน ทั้งพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง แปะยันตามเสาบ้าง ตำรับตำรายาสมุนไพรที่ช่วยในการเรียน หาเอามาให้ลูกหมดเลย ดูแล้วก็แอบขำเหมือนกัน แล้วก็ยังมีองค์ชายตัวน้อยเนี่ยแก้มยุ้ยน่ารักมาก เวลาเขาออกมาทีไรเนี่ยก็ทำให้เราแบบยิ้มแล้วก็รู้สึกว่าเออน่ารักจังเลย บอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ ติดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อเรื่องน่าติดตามมาก ใครที่สนใจเรื่องนี้สามารถรับชมได้ทาง Netflix มีแต่ซับไทยนะคะ รับชมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ บอกได้เลยว่าสนุกมากอยากให้ไปตามดูกันค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ฉิมด้วยนะคะ แล้วมาคอยติดตามกันพี่ฉิมจะมีซีรีส์เรื่องไหนมารีวิวให้ทุกคนฟังอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะทุกคน